วันนี้สาจะมาแชร์วิธีการเซ็ตผมสุดปังไม่พังระหว่างวันแน่นอนค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องให้มั่นใจว่าผมเปียกน้ำนะคะ อันนี้คือหลังจากที่สาใส่ครีมหมักผมเสร็จนะคะ สาก็จะล้างผมแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูนี่ซูมๆกันใกล้ๆเลย ผมเงางามมาก ครีมหมักผมตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนของการใส่ Leave In Conditioner เลยนะจ๊ะ Leave In Conditioner เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมนะคะ ใครที่มีผมหยิกแห้งกระด้างชี้ฟู หรือว่าคนผมรับสารเคมี แนะนำตัว Leave In Conditioner เลยจ้ะ ต่อไปเราก็จะมาต่อด้วยขั้นตอนของการลงครีมจับลอนนะคะ เราจะลงต่อกันเลยเนาะ ให้มั่นใจว่าผมของคุณเนี่ยไม่แห้งจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าผมคุณเริ่มแห้งเนี่ย ผมมันก็จะเริ่มฟู ถ้าคุณเซ็ตผมไปในขณะที่ผมมันเริ่มฟู ตอนที่ผมมันแห้งเนี่ยมันก็จะยิ่งฟูมากกว่าเดิม ฟังแล้วงงไหม เอาเป็นว่าเวลาที่เซ็ตผมเนี่ยอย่าปล่อยให้ผมแห้งเกินไปนะคะ ต่อมาสาก็จะใช้หวีห่างนะคะ หวีผมแบบนี้นะจ๊ะ เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้าไปทุกซอกทุกมุมของเส้นผม นี่สาจะมาขยำน้ำให้ดู นี่คือน้ำที่อยู่ในผมของสานะคะ เอาแบบประมาณนี้เลยนะคะ ให้มั่นใจว่ามีน้ำเพียงพอในเส้นผมตอนที่คุณเซตนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอผมแห้งแล้วผมจะฟูนะคะ ต่อไปขั้นตอนนี้นะคะเป็น option เนาะ สาจะใช้มูส หรือบางวันสาอาจจะใช้เป็นตัวเจลนะคะ แต่วันนี้ลงมูสแทนนะคะ สาก็จะลงมูสเพื่อให้ผมเนี่ยมันเป็นลอนนานขึ้นนะคะ ลงไปทั่วๆแบบนี้เลย มูสตัวนี้ของ Not Your Mother เนี่ยสาชอบมากๆ ใช้แล้วนะคะ ผมมันไม่ได้แห้งกระด้างนะคะ แล้วสาก็จะค่อยๆ scrunch ตัวมูสนะคะ จน คุณมองไม่เห็นตัวมูสเลยนะคะ ให้มันซึมเข้าไปในเส้นผม scrunch แบบนี้ ดูนะ ตอนที่สา scrunch นะคะ ลอนเนี่ยมันจะเริ่มชัดขึ้นแล้ว เห็นไหมเนี่ยลอนเริ่มชัดขึ้นแล้ว เวลาที่คุณ scrunch ผมแบบนี้ ต่อไปสาก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ ในการช่วยซับน้ำนะคะ เวลาสาซับน้ำสาไม่ขยี้นะ สาแค่ใช้ซับน้ำเบาๆนะคะ นี่ให้ดูลอนผม สาก็จะพับผมแบบนี้ไว้นะคะ แล้วต่อไปก็จะไปเป่าผมค่ะ หลังจากที่เป่าผมนะคะ สาก็จะมาใส่เซรั่มนะคะ ซีลเก็บมอยเจอไรเซอร์ในส่วนปลายผมไว้นะคะ นี่สาก็จะใส่ลงไปเลย สาใส่ทั้งหัวเลยนะคะ เพราะว่าสาเป็นคนผมแห้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตอนที่หลังจากที่คุณใส่ตัวเจลหรือว่ามูส พอผมแห้งแล้วเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกว่าผมมันจะแข็งๆใช่ไหม เวลาที่คุณขยำเซรั่มแบบเนี้ย มันจะช่วยให้ผมของคุณน่ะนุ่มขึ้น แต่ว่าลอนยังคงอยู่ดี วันนี้สาไม่ได้ใช้หวีช่วยจับลอนนะคะ สาใช้เป็นการ scrunch ผมแทน เวลาที่สา scrunch ผมแบบนี้มันจะทำให้ผมของสาเนี่ยมี volume มากขึ้นนะคะ แล้วสาก็ค่อยๆเขย่าเขย่าตรงโคนผมนะคะ เพื่อเป็นการให้ผมเนี่ยมันมี volume เยอะขึ้น สาจะบอกก่อนนะว่าสาเป็นคนผมหยิกเส้นเล็กบางนะคะ วันที่สาอยากให้ผมมันตูมๆเนี่ย สาก็จะใช้เทคนิคนี้คือไม่ได้ใช้หวีช่วยจับลอน แต่ว่าจะใช้เป็นการใช้มือ scrunch ผมแทนนะคะ สาก็จะนี่ให้ดูเห็นไหมตูมมากจ้า ตูมสุดๆนะคะ นี่นะคะ ให้ดูอีกทีหนึ่งตูมมากๆจ้ะนี่นะ ผมลอนสวยมากนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดที่สาใช้นะคะ ง่ายมากๆ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าทำแล้วได้ผลยังไงเอามาแชร์กันด้วยนะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะจ๊ะ คนผมหยิกเนี่ยสวยที่สุด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย